ค่ะ
ค่ะ
นะครับมาเริ่มต้นกันเรื่องแรกก่อนเลยครับ
อ่ะมา ค่ะนะไปดูมิสมิโมซานะคะมิสโมฮามิโมซาควีนไทยแลนด์ประจำปี สองพันสิบสาม ก็แวะมาเยี่ยมสถานีข่าวของเรานะคะ แล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์โครงการพิเศษครบรอบ หนึ่ง ปีมิโมซาพัทยาในวันวาเลนไทน์นี้ค่ะ ไปดูกันนะคะ น้องสวยๆ งามๆ แบบนี้น้องนัทนิสามณีเลิศวรพงศ์ค่ะมิสมิโมซาควีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบสาม นำทีมเหล่านางงามมิโมซานะคะมาสวัสดีบรรณาธิการข่าว โต๊ะศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงสวยจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิสวย
อืม
นะคะ
ราวอย่างกับผู้หญิงผู้หญิงอายอ่ะ
ใช่เขามาบอกเล่าถึงโครงการพิเศษเนื่องในวันวาเลนไทน์ของสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังมิโมซาพัทยานะครับครบรอบหนึ่งปีแล้ว
อ๋อ
แล้วก็จะเปิดให้เข้าชมครบมาพอดีเลยนะฮะ
ค่ะ
ภายใต้แนวคิดโรแมนติกของเขาคือ The City of Love ครับใช้พื้นที่กว่า ห้าสิบไร่ทีเดียวซึ่งนอกจากจะมีสถานที่และการแสดงให้เพลิดเพลินแล้วเนี่ยเขาก็รับสมัครคู่รักทุกเพศทุกวัยเข้าร่วมกิจกรรม
ขออวยพรนะคะเนื่องในโอกาสที่ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้นะคะเป็นวันแห่งความรักนะคะหรือว่า
Rally Love
วาเลนไทน์เดย์นั่นเอง
ลอดซุ้มแต่งงานที่ยาวที่สุดด้วย
แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นโชคสองชั้นค่ะเพราะปีนี้นะคะนอกจากเป็นวันแห่งความรักแล้วนะคะยังเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธของเราด้วยนั่นคือวันมาฆบูชาค่ะก็อยากจะให้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้เนี่ยมีความรักซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่เพียงแค่ความรักจะต้องจำกัดที่รูปแบบของการเป็นแฟนกันสามีภรรยากันอย่างเดียวเท่านั้นนะคะลองหันไปดูค่ะไม่ว่าจะเป็นความรักที่เรามีให้คุณพ่อคุณแม่นะคะหรือความรักที่มีญาติผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าคนที่เรารู้จักนะคะลองเริ่มต้นที่จะหันมาพูดคุยกันนะคะมีความรักที่บริสุทธิ์ใจต่อกันเนี่ยน่าเชื่อว่าตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปชีวิตของเราจะสดใสขึ้นถ้าเรามีความจริงใจต่อคนรอบข้างและคนรักของเรานะคะและอย่าลืม
ก็กุ๊กอยากจะบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่มิโมซาเนี่ยเตรียมรองรับทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหนนะคะ ความรักแบบคุณพ่อคุณแม่ ความรักของคู่หนุ่มสาวหรือใครก็ตามค่ะมิโมซามีทีมงานการลอดซุ้มแต่งงานที่ยาวที่สุดนะคะ แล้วก็มี Rally Love ค่ะ ทุกคู่ที่สมัครเข้าไปไม่ว่าจะเป็นหญิงหญิงชายชายหรือจะเป็นคู่ปกติก็ได้นะคะ เราจะมีการชิงรางวัลค่ะ จี้ทองคำแล้วก็สร้อยทองคำด้วยนะคะ กิจกรรมมากมายของทางมิโมซาค่ะ ครบรอบหนึ่งปี Anniversary ความรักที่มีให้กับทีมงานของมิโมซาแล้วก็คอนเซปต์ที่สร้างมิโมซาขึ้นมาก็คือ The City of Love นั่นเองนะคะ
มิโมซาพัทยาเป็นแหล่งช้อปปิ้งกินเที่ยวในบรรยากาศเมืองนอก
จริง
ภายใต้คอนเซปต์ The City of Love เมืองแห่งความรักที่น้องบอก
ใช่แล้วเขาก็มีคาบาเร่โชว์ที่เป็น outdoor ด้วยอย่าง
ใช่ค่ะช่วง
แล้วแล้ว
ที่เห็นนี่
เย็นช่วงค่ำ
แล้วมันต่างยังไงกันกับ เอ่อสถาน
นี่เขาโชว์กลางแจ้งไง
อ่าแค่นั้นเองก็เป็นโชว์กลางแจ้งแล้วก็ก็เป็นคอนเซปต์ก็คือจริงๆแล้วเหมือนกับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
อ๋อกลางแจ้ง ค่ะ อื
ของสถานที่ของเขาที่
อืม
ม
ครับว่าเข้ามาแล้วก็ได้ดูโชว์
ใช
ค่ะ
นิด่นึงแต่ไม่ได้เป็นโชว์แบบไม่ได้เป็นโชว์เต็มรูปแบบ
เต็มอืม
ครับผม
ค่ะแค่เป็น
แต่เขา
นะครับ
กิมมิค
แต่เขาจัดสถานที่เลิศเลยนะ
ใช่ อ่าสวยงาม
น่ารักสีสันสดใส
นี่ไงตามเมืองนอกใช่ไหมแบบบรรยากาศเมืองนอกอย่างนี้
ใช่แนวแนวแบบฝรั่งเศสอะไรประมาณนั้นเยอรมันอะไรอย่างนี้
อ๋อ นะคะอ่ะเขาบอกว่าคอนเซปต์นี้เนี่ยนอกจากจะมีการแสดงมากมายนะคะก็จะมีแสงสีเสียงในช่วงเวลากลางคืนด้วยนะคะตระการตามากมิโมซาตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิท ตรงข้ามโรงแรม Ambassador City จอมเทียนพัทยา
อ่ะก็ไปเที่ยวพัทยาก็อย่าลืมแวะตรงนี้ด้วยละกัน
ไปกัน
ครับ
นะคะ
สวยสวยวิดูดูสวยสวยสวยใช้ได้
อืมโอเคแค่
อืมโอ้
เลยนะ
ไปถ่ายรูปก็สนุกแล้วล่ะ
คนดูเยอะใช
พี่อ่านเคยไป่ไหม
อ่าเคยผ่านแต่ยังไม่ได้แวะไปเลย
อ๋อไม่ได้เข้าไปข้างใน
อืม สวยสวยคุณที่จอดรถก็โอเค
ใช่ อ่าแต่เขาโด่งดังนะ
อืม
คนเยอะครับ
ใช่
อืม
ครับผม
ค่าบัตรเข้าก็ถูก
อ๋อถูกเห
ไม่
ครับผม
รอคะอืม
แพงไม่แพงหนึ่ง
หนึ่ง
ไม่แพง
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ
นะคะ
สิบบาทเองค่ะ
บาทเท่านั้นเองครับผมก็แวะกันไปได้
อืมคุ้มคุ้มคุ้ม
เข้าไปก็ถ่ายรูปเป็นกระหน่ำแต่ว่าของขายก็อย่าไปคาดหวังมากก็จะเหมือนกับทุกที่ละค่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋
อ่าแต่แต่ผมว่า
เออ
อ
มันก็เป็นเรื่องที่ดีของพัทยานะครับที่มันมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะๆที่มันช่วยกันน่ะมันทำให้พัทยาดูมีอะไรใหม่ๆให้คนไปได้เรื่อยๆ
คือ ใช่เพราะไปแบบเนี้ยคนจะไป